สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมครับเข้าสู่ร้าน SP LED Headlight Thailand ครับ วันนี้มีสินค้าหลอดไฟหน้า แอล อี ดี มาแนะนำครับ และรีวิวการติดตั้งในรถ Toyota YARIS ATIV คันนี้ครับ คันนี้นะครับรีวิวกันอยู่นะครับ ไฟหน้าไม่ค่อยสว่างครับ วันนี้ทางร้านก็มาแนะนำสำหรับพี่ๆที่อยากจะเปลี่ยนไฟหน้าเป็นระบบ แอล อี ดี ให้สว่างขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูที่หลอดเดิมก่อนนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น Ative โคมแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟต่ำไฟสูง ไฟตัดหมอกเปลี่ยนเต็มระบบเลยนะครับ ในไฟต่ำเนี่ยจะเป็นขั้ว เอช สิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้เลย สีเขียวๆเลยอ่าแล้วส่วนไฟตัดหมอกเนี่ยจะเป็นขั้ว เอช สิบหก ครับ ตัวนี้ เอช สิบหก เอช สิบเอ็ด ต่างกันยังไง ต่างกันที่จำนวนวัตต์นะครับ เดี๋ยวให้ช่างถือให้ดูครับ ตรงตูดครับ นี่มาโฟกัสกันช้าๆเลยครับ ตรงนี้ลูกค้าถามมันเข้ามาเยอะนะครับว่า แตกต่างกันยังไง ระหว่าง เอช สิบหก เอช สิบเอ็ด นะครับ นี่มาดูใกล้ๆครับ ต่างที่จำนวนวัตต์นะครับ เดี๋ยวมาดูที่ตัวขั้วกันครับ สีเขียวเนี่ยคือไฟหน้าต่ำนะครับ ตัวนี้คือไฟตัดหมอก สาเหตุที่เป็นขั้ว เอช สิบหก มาเพราะว่าหนึ่งทางบริษัทผู้ผลิตเนี่ยเกรงว่าเวลาคนที่ขับใช้งานกลางคืนเปิดไฟตัดหมอกเนี่ย ถ้าใช้เป็นขั้ว เอช สิบเอ็ด เนี่ยจะมีความร้อนสูงนะครับ ทางบริษัทผู้ผลิตเขาเล็งเห็นนะว่าถ้าความร้อนสูงเนี่ยโคมตัดหมอกมันจะละลาย และทำให้เกิดการเสียหายได้ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นรหัส เอช สิบหก นะครับ เดี๋ยวมาดูที่ตัวขั้วกันครับ หงายขึ้นมาครับ นี่ฮะจำนวนขดลวดนะครับ มันจะเล็กกว่านะฮะ นี่ เห็นไหมฮะจำนวนขดลวดเล็กกว่า เอช สิบเอ็ด ยังเห็นได้ชัดนะครับ หลอดก็จะเล็กกว่า และที่สำคัญนะครับ เป็นขั้วเดียวกันครับ เห็นไหมครับ เขี้ยวเดียวกัน ขาเดียวกัน อ่า ตัวนี้สรุปนะครับว่า เอช สิบเอ็ด กับ เอช สิบหก คือขั้วเดียวกันนะครับ ในหลอดไฟต่ำเนี่ยสำหรับรุ่น Ative คันนี้นะครับ เลือกใช้เป็นรุ่น วี สาม ครับ เดี๋ยวให้ช่างเปิดดูครับ เป็นขั้ว เอช สิบเอ็ด ครับ ตัวนี้ค่าลูเมนสูงถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ลูเมนครับ ต่อคู่ เดี๋ยวมาดูที่งานตัวหลอดกันครับ ตัวนี้ชิป Close มาตรฐานเยอรมนีเลยนะครับ รับประกันจากบริษัท เอช พี ให้ หนึ่ง ปี หก เดือนครับ ตัวนี้สว่างคมชัดแน่นอนครับ ในส่วนของไฟสูงครับ จะเป็นขั้ว เก้าศูนย์ศูนย์ห้า ครับ นี่ในหลอดเดิมเป็นอย่างนี้นะฮะ ขั้ว เก้าศูนย์ศูนย์ห้า ถ้าท่านผู้ชมไม่รู้ขั้วเนี่ย อยากจะเปลี่ยนด้วยตัวเองเนี่ย อยากจะเปลี่ยนจุดไหนก็แล้วแต่ก็ถอดหลอดเดิมออกมานะครับ มันก็จะมีรหัสขั้วตรงตูดบอกนะครับ ตรงนี้ นี่ว่าเป็นขั้ว เก้าศูนย์ศูนย์ห้า นะฮะ นี่ก็คือ เอช บี สาม นะครับ ในส่วนของทางร้านก็แนะนำเป็นหลอดรุ่นเริ่มเป็นตัว เอช พี แอล อี ดี รุ่น วี ทู ครับ ตัวนี้สินค้ารับประกันบริษัท เอช พี Automotive นะครับ หนึ่ง ปีเต็มครับ ส่วนไฟตัดหมอกครับ ส่วนไฟตัดหมอกก็จะเป็นรุ่น SP LED เหมือนกันนะครับ ส่วนในไฟตัดหมอกเนี่ยจะใช้เป็นหลอดยี่ห้อ SP LED เช่นกันนะครับ รุ่น วี สอง ครับ เป็นขั้ว เอช สิบเอ็ด เดี๋ยวให้ช่างเปิดกล่องให้ดูครับ ตัวนี้ สินค้าทุกตัวครับได้มาตรฐานนะครับ ตัวนี้แสงไม่ฟุ้งไม่แยงตาครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขั้ว เอช สิบเอ็ด เช่นกันนะครับ อย่างที่ทราบนะครับขั้ว เอช สิบเอ็ด เอช สิบหก เหมือนกันครับ นี่ เดี๋ยวสักครู่ครับ ผมพาท่านผู้ชมไปดูวิธีการ เปลี่ยนไฟหน้าในรถ Toyota Ativ คันนี้ครับว่าการเปลี่ยนเนี่ยยากง่ายยังไงสำหรับพี่ๆที่อยู่ทางบ้าน ทนใช้ไฟเดิมไม่ไหวแล้ว อยากจะเปลี่ยนหลอดไฟหน้าที่ได้มาตรฐานไปติดตามชมกันได้เลยครับ ใช่ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนในการถอดหลอดไฟหน้าต่ำหลอดเดิมออกแล้วนะครับท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าจะมีตัวปลั๊กเสียบกับอยู่กับหลอดเดิม เป็นหลอดแบบไฮโดรเจนนะครับขั้นตอนแรกนะครับให้ทำการดึงปลั๊กออกมาก่อน โดยกดปุ่ม ตรงนั้นออกมาครับจะเป็นปลั๊กมันจะมีเดือยอย่างเงี้ยฮะชี้ให้ท่านผู้ชมเห็นด้วยครับเป็นเดือยนี่ อย่างนี้ฮะให้กดอ่าเสร็จแล้วเรียบร้อย หมุนหลอดมาทางด้าน ขวามือนะครับของผู้ถอดนะครับ นี่ฮะให้มันดังแก๊กแล้วก็สามารถดึงออกมาได้แล้วนะครับ แล้วก็นำหลอดตัวรุ่น วี สาม มาครับ ตัวนี้เสียบปลั๊กเข้าไปก่อนฮะอันนี้ฮะ อ่ามันจะมีเดือยพอดีเลยเสียบเข้าไปได้เลยครับตรงนี้ฮะนี่ เข้าครับ แล้วก็เสียบหลอดเข้าไปครับตรงนี้จะเป็นเดือยตรงรุ่นนะครับจะเฉียง ปลายสายเนี่ยจะลงมาข้างล่างนิดนึงก่อนนะครับแล้วก็หมุนมาทางด้านซ้ายครับเพียงเท่านี้นะครับในการเปลี่ยนไฟต่ำก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับเดี๋ยวมาดูวิธีการเปลี่ยนไฟสูงครับตรงนี้ ไฟสูงก็ทำเช่นเดียวกันครับอ่าให้ช่างทำให้ดูเลยครับ กดออกมาปุ๊บอ่า แล้วก็หมุนหลอดมาทางด้านขวามือของผู้ใส่ครับ อ่านี่จะแน่นนิดนึงครับ ครับอ่าแล้วก็นำหลอด ตัวรุ่น วี สอง เอส พี วี สอง มาครับ แล้วก็ เสียบปลั๊กเข้าไปก่อนครับตรงนี้ก็จะมีขั้วบวกขั้วลบนะครับ นี่เสียบปลั๊กเข้าไปครับ โอเคครับ แล้วก็หมุนหลอดเข้าไปครับ โอเคครับ อ่ามาดูวิธีการเปลี่ยนไฟตัดหมอกครับ ส่วนของไฟตัดหมอกนะครับวิธีเปลี่ยนไม่ยากเหมือนกันนะครับเราสามารถล้วงจากด้านบนเข้าไปได้เลยนะครับ จะไฟตัดหมอกเนี่ยตำแหน่งจะอยู่ด้านล่างเดี๋ยวให้ช่างล้วงเข้าไปให้ดูครับตรงนี้ ล้วงลงไปใช้มือยาวนิดนึงฮะ เป็นปลั๊กเหมือนกันกับไฟต่ำนะครับกดออกมาแล้วก็หมุนเหมือนกันครับ วิธีเดียวกันเลยอย่างนี้ฮะนี่ ได้แล้วฮะไฟตัดหมอกก็จะเป็นขั้ว เอช สิบหก อย่างที่แจ้งนะฮะแล้วก็นำหลอดตัวนี้นะครับ นี่รุ่น เอส พี วี สอง เสียบเข้าไปเลยครับ หาปลั๊กให้เจอครับตรงนี้ เดี๋ยวไปดูด้านหน้าครับ นี่ฮะไฟสูงก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเสียบเหมือนกันเวลาเสียบเข้าไปเนี่ย ใช้จินตนาการนิดนึงครับปลายสายจะอยู่ด้านบนนะครับเสียบเข้าไปปุ๊บแล้วก็หมุนกลับขึ้นมานะครับตรงนี้ นี่ฮะเดี๋ยวมาดูด้านหน้าครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเปิดทดสอบแสงความแตกต่างครับ ระหว่างหลอดไฟฝั่งนี้เป็น แอล อี ดี ของทางร้านแล้วกับอีกฝั่งหนึ่งเป็นหลอดแบบฮาโลเจน ไปดูกันเลยครับ ตอนนี้ก็พาท่านผู้ชมนะครับมาดูความเข้มแสงครับ นี่ครับของฝั่ง แอล อี ดี นะความเข้มแสงชัดเจนนะครับ มีเส้นคัตออสมี V cut ชัดเจน รวมแสงชัดเจนครับ ถ้าเทียบกับไฟเดิมเนี่ยอ่อนเลยนะครับ เป็นสีส้มนะครับ ไม่ค่อยสว่างครับ ดูไฟตัดหมอกก็แสงเดียวกันนะครับ มาดูพามาดูด้านหน้าบ้างนะครับ อันนี้เปิดแต่ไฟต่ำแล้วก็ตัดหมอกนะครับ นี่ นี่มาดูฝั่งที่ยังไม่ได้เปลี่ยนครับ สีเหลืองฮะ นี่ครับ ถ้าท่านผู้ชมที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่ อยากจะเปลี่ยนไฟหน้า ไฟสูง ไฟตัดหมอกด้วยตัวเองเนี่ย ก็สามารถเปลี่ยนได้เลยเมื่อดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ ถ้าสนใจสินค้าอยากปรึกษาเพิ่มเติมโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง สี่ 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 ครับ หรือจะมาที่ร้านเนี่ย ร้านตั้งอยู่ถนนเอกชัยแยกบางบอนสามนะครับ วิ่งเส้นกาญจนามาเข้าทางเอกชัยบางบอนก็จะเจอเลย ร้านอยู่ขวามือครับ ตรงแยกบางบอนสามเลยสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ กด Subscribe กันด้วยนะครับ อย่าลืมครับ